ก็สวัสดีครับอยู่กับช่อง FG Gaming นะฮะ วันนี้เรามาขับเครื่องบิน แอร์บัส A320 นะฮะนี่ฮะ ประมาณนี้ครับตอนนี้อยู่ที่อเมริกานะ โดยเป็นเกม Aerofly Simulator ฮะ โอเค โดยผมก็ 2021 เหมือนเดิมโดย2023ผมก็รอนะ ผมโหลดได้แหละ แต่ว่ามันรอนานนะผมก็เลย กลับมาเล่นนี้แทน โอเค ผมก็จะ take off เปิดเสียงฮะ โอเคเร่งเครื่องประมาณ8รอ100ไปเลย อ่ะนี่ฮะมุมนอกฮะสวย คือจะบอกว่าเกมนี้ค่อนข้างเครื่องบินค่อนข้างสมจริงนิดนึงฮะ โดย ปุ่มเปิดเนี่ยอ่ะนี่ยกล้อ โดยปุ่มเปิดเห็นมันให้เปิดเองนะไม่เหมือน RFS นะ RFS นี่คือเปิดง่ายนะ แต่นี้ต้องกดปุ่มเท่านั้นนะ ต้องปุ่มมันอยู่ของจริงเลยนะ อยู่ของจริงเลยนะเกมนี้โอเคก็ขึ้นแล้วนะ ตอนนี้ต้องไปที่อีกสนามบินหนึ่งนะฮะ ดูไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะ น่าจะไกลไม่ไกลไม่รู้นะ แต่ตอนนี้คือเปิด autopilot ปิดก่อน อ๋ออะไรเนี่ย โดยก็จะบินไปเรื่อยๆนะ ไปเรื่อยๆจนถึงอ่ะ ตอนนี้ก็อยู่ระดับเท่าไหร่วะเนี่ยหนึ่ง1,000นะฮะ ตอนนี้อยู่ระดับ1,000 ฟุตหรือ1,000 ฟุตเหนือน้ำทะเลนะฮะ ตอนนี้ก็จะเร่งเครื่องเรื่อยๆฮะ คิดว่าขับเองดีกว่า autopilot มันแบบ มันตามไอ้เขียวๆไปเนี่ยมันจะตกฮะ คือผมกลัวว่าจะตกไง โอเคผมก็จะขี่ไปเรื่อยๆก็ไม่มีอะไรมากนะดูชิวๆตามสบายไป เนี่ย อ๋ออ๋อเปิดกลางล้อทำไม เนี่ยจะประมาณนี้ตกเนี่ย เร่งเครื่อง ผมจะเร่งเครื่องนะไม่ให้ตก อ่ะ โอเคก็ไม่ให้มันตกฮะ ง่ายๆนะเกมนี้ เอาแฟบ ศูนย์นะปิดแฟบด้วย โอเคฮะ ก็เปิด autopilot จะเป็นอย่างเงี้ย ผมเปิด autopilot เนี่ย คือมันจะบินตามไอ้เขียวๆนี้ไป คือไอ้เขียวๆนี้มันต่ำมันนั่นนะกลางล้อแล้วนะ เฮ้ยจะตกเลยเฮ้ยเฮ้ยมันจะลงจอด มันจะลงจอดมันจะตกมันขับเองดีกว่าฮะ เนี่ยมันกลางล้ออ่ะ นี่ฮะ ก็ขับไปเรื่อยๆนะ ไม่มีอะไรก็ขับไปเรื่อยๆเฉยๆนี่ฮะ นี่ ปิดแฟลปนะ ปิด autopilot ด้วยขับเองยังจะง่ายกว่า นี่ตามเส้นทางไปเรื่อยๆมุมนอก นี่ฮะมุมนอกสวยฮะ ผมชอบลำนี้มากเลยคือแบบมันสวยมากอะ ลายโคตรสวย ด้านในก็จริงๆอะ ต้องเปิดปุ่มทุกอย่าง เลยขึ้นสูงไปลองเปิด autopilot อะ เนี่ยแต่ประมาณนี้ ด้านนอก คือตอนนี้บินสูงอยู่ฮะ 1,000 ฟุต เหนือพื้นดินละ โอเคฮะเนี่ยเหนือพื้นดิน ซึ่งตอนนี้ก็บินไปเรื่อยๆไม่มีอะไรขึ้น รู้สึกว่ามันเหมือนมันดิ่งฮะนี่ฮะด้านล่าง เก็บรายละเอียดนะ ด้านล่างเดี๋ยวเฮ้ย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  มันนี่อ่ะ ปิดก่อน ระบบนำทางอะไร autopilot อะไรลืมปิด ปิดก่อน โอเคปิดทุกอย่าง <coughs> โอเค ไปต่อแล้วเอาเครื่องขึ้นนะ ก็ไปเรื่อยๆฮะ มันจะถึงแล้วฮะ แต่ยังไม่ถึง ไปเรื่อยๆฮะ คือตอนนี้ไปมาไกลแล้วนะ ไกลมาก โคตรจะไกลเลยเนี่ยมุมสนามบิน นู่นน่ะสนามบิน มันสนามบินอยู่ด้านหน้าเราฮะ ไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็ จะนี้ คลิปไม่ค่อยยาวฮะ มา
ตอนนี้ก็กำลังจะถึงแล้วครับ
โอเคฮะ เปิดแฟบโฟฮะแฟบ4โอเคก็ทิ้ง ดิ่งลงไปก่อน ก็ค่อยลดนี้ไม่ค่อยลดระดับนี้ลงไปเลยเฮ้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 ย โห อันนี้ผมจุดรันเวย์ผิดนะมันต้องรันเวย์เครื่องบินใหญ่ไม่ใช่เครื่องบินเล็กนะ ถ้างั้นผมจะไม่ลงตามลูกศรมันเพราะว่า ผมติ๊กรันเวย์เห็นนะมันคือรันเวย์ของเครื่องบินเล็กนะฮะ แต่มารันเวย์ใหญ่อะ ลำนี้ไม่ใช่ลำเล็กนะก็ประมาณนึงนะ ลำใหญ่นะ ตอนนี้ค่อยลงรันเวย์ฮะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะลงได้ไหม น่าจะได้ เพราะว่ามันต้องตะแคงโทรศัพท์มือถือ มันถึงจะเลี้ยวซ้ายขวาได้ฮะ นี่ฮะ โอเคฮะ แล้วก็ตัดแนว ตัดให้ตรงรันเวย์ ไม่รู้ว่าจะตรงให้ไหม นะครับ น่าจะตรงแหละ น่าจะตรงแล้ว นะมีเครื่องบินขึ้นนะ รู้สึกว่าจะเป็นเครื่องบิน ไปละ เครื่องบิน C182 นะ ไม่รู้ว่าอะไรเหมือนกันแต่ที่รู้คือจะลงอะ เนี่ยค่อยๆแคงโทรศัพท์มือถือแคงมือถือ โทรศัพท์ค่อยๆฮะ มันเลี้ยวไปเลย เฮ้ย ทีนี้ค่อยๆให้เข้ารันเวย์ฮะ จะเข้าแล้ว จะเข้าแล้ว มาลุ้นทีนี้ลุ้น รู้สึกว่าจะไม่ตรงเส้นเท่าไหร่แต่ก็ได้แหละ ปึ๊บ ลงแรงนิดนึงฮะ กระแทกแรงเอาโอ้โห ขับอย่างนี้ มาตอนไหนนะไปแล้วก็บิน ตอนนี้กำลัง จอนะ โอเค ซึ่งผมจะ ทำแลบไปที่เกตเลยนะ โอเคก็รู้สึกว่าจะนานนะ ก็ถึงที่เกตแล้วนะจะพยายามเดี๋ยวเครื่องบินเข้านะ โอเค เข้าอยู่นะ โอเค น่าจะได้แหละนะครับนะ ตอนนี้ มาเข้า โอเคก็จอดได้นะ ซึ่งสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ด้วยนะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน คลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย